หัวหน้าสิงโตเพศเมียออกจากทีม เธอคลอดลูกสัตว์ตัวน้อยในมุมที่ซ่อนอยู่คนเดียว นิสัยของเจ้าตัวน้อยเหมือนกับแม่ของมันมาก แต่โชคดีที่แม่เป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม อาหารที่เพียงพอทำให้ลูกสัตว์มีน้ำนมเพียงพอ แต่ในช่วงเวลาที่ออกจากทีมนี้ ฝูงสิงโตสูญเสียกระดูกสันหลังในการล่า การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ต้องพูดถึงก็รู้ ในช่วงเวลาที่หัวหน้าสิงโตเพศเมียออกไป พี่น้องหญิงของเธอรับผิดชอบภารกิจการล่า แต่ในทีมมีแต่สมาชิกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ พวกมันขาดประสบการณ์ ไม่เข้าใจการทำงานร่วมกัน การล่าโคแกะตัวหนึ่งยังดูเหมือนจะยากลำบาก พี่น้องหญิงสิงโตเห็นกระบวนการล่าของลูกสัตว์ เธอต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนี้ และวิธีเดียวคือให้ฝูงสิงโตต้องทนหิว ความหิวเท่านั้นที่สามารถกระตุ้นทุกสิ่งได้ ความมุ่งมั่นในการฆ่าสมาชิกครอบครัว แน่นอน ชีวิตของหัวหน้าสิงโตเพศเมียก็ยากลำบากเช่นกัน ในพุ่มไม้หนาแน่น การปรากฏตัวของเสือดาวเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อลูกสัตว์ หัวหน้าสิงโตเพศเมียต้องกำจัดอันตรายที่ซ่อนอยู่ เพราะจนกว่าลูกสัตว์จะเรียนรู้การวิ่ง เธอจึงจะสามารถพาลูกน้อยกลับสู่ฝูงสิงโตได้ ในช่วงเวลานี้ หัวหน้าสิงโตเพศเมียต้องรับประกันความปลอดภัยของลูกสัตว์ ผู้เชี่ยวชาญในการซุ่มโจมตีก็ถูกซุ่มโจมตีเช่นกัน ความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน เสือดาวตัวนี้พบอันตรายได้ทันเวลา และปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ได้อย่างรวดเร็ว แต่โชคร้ายที่เกิดขึ้นก็ทำให้มันแกะสลักในใจ ทีมสูญเสียผู้นำ ความกดดันของฝูงสิงโตไม่ได้มาจากการล่าเพียงอย่างเดียว การปกป้องอาหารก็สำคัญเช่นกัน ใต้ความมืดของคืน ครอบครัวของสุนัขจิ้งจอกเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ใช่สิงโตทุกตัวที่จะมีความกล้าที่จะต่อสู้กับหมาป่า ศัตรูตลอดกาล ต้องมีการต่อสู้ที่ยาวนาน เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความเกลียดชัง หมาป่าและฝูงสิงโตจึงมีความมุ่งมั่นที่จะท้าทายกัน เสียงคำรามที่น่ากลัวทะลุผ่านพุ่มไม้ เรียกหากำลังเสริมอย่างต่อเนื่อง มีเพียงสิงโตเพศผู้ที่อายุมากที่สุดเท่านั้นที่อยู่ด้วย สิงโตเพศเมียชื่อเวกำลังเผชิญหน้ากับทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ไม่มีสิงโตเพศผู้ในที่นั้น และไม่มีแกนหลักในการต่อสู้ ที่สามารถมองเห็นจุดอ่อนของฝูงสิงโต หมาป่าจึงกลายเป็นที่ไม่รู้จักพอ ในตอนแรก สิงโตเพศผู้ที่ยังไม่โตเต็มวัยใช้ข้อได้เปรียบด้านขนาด เข้าร่วมอยู่ที่แนวหน้าของความขัดแย้ง แต่ขาดประสบการณ์ ความกลัวเกิดจากภายใน มันจะรู้สึกถึงแรงกดดันที่แข็งแกร่งจากครอบครัวหมาป่า เพราะหมาป่าก็มีความฉลาดเช่นกัน พวกมันเข้าใจถึงพลังการต่อสู้ของสิงโตเพศเมียที่โตเต็มที่ โดยเฉพาะมุ่งเป้าไปที่สิงโตเพศผู้ที่ยังไม่โตเต็มที่ หลังจากการยั่วยุหลายครั้ง สิงโตเพศผู้ที่ยังไม่โตเต็มที่เริ่มตระหนักอย่างชัดเจน ว่าตนมีจุดอ่อนอะไร พี่น้องสิงโตเพศเมียสาบานว่าจะไม่ถอย เธอตอบโต้พวกไฮยีน่าด้วยท่าทีที่แข็งแกร่ง และยังใช้การกระทำจริงของเธอ เพื่อกระตุ้นทีมที่อยู่ข้างหลัง แต่ท้ายที่สุดพวกไฮยีน่ามีกำลังใจที่สูง พี่น้องสิงโตเพศเมียถูกบังคับให้ตั้งรับ แต่ถึงอย่างนั้น พวกไฮยีน่าก็ยังมีความกังวล การทำให้คู่ต่อสู้หวาดกลัวนั้น ได้ผลดีกว่าการเปิดสงครามโดยตรง นี่คือประสบการณ์อันมีค่าที่แกะสลักในความทรงจำจากการต่อสู้ระยะยาว เพราะพวกไฮยีน่าก็จะพิจารณาว่าความเสียหายจากความขัดแย้งนั้นคุ้มค่าหรือไม่ เพื่อหาอาหาร ต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในช่วงทดลอง แม้ว่าจะเข้าสู่ภาวะที่ไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบ แต่ฝูงสิงโตยังคงอยู่ในอาณาเขตของพวกไฮยีน่า ผ่านคืนที่ยากลำบากจากการข่มขู่ อาอาอา กองทัพน้ำวัวสูญเสียสมาชิกครอบครัวไปหนึ่งคน ณ ขณะนี้ กองทัพน้ำวัวขนาดใหญ่กลับมาอีกครั้ง เข้าสู่ดินแดนของสิงโต การจัดแถวที่น่าทึ่งเช่นนี้ การสูญเสียผู้สูงอายุหรือผู้พิการก็ไม่ใช่เรื่องน่าเสียดาย แต่ก็เป็นศัตรูที่กล้าหาญของสิงโตเช่นกัน เราประเมินน้ำวัวต่ำเกินไป ความกล้าหาญในการต่อสู้ของครอบครัว เวลาพลบค่ำใกล้เข้ามา ครอบครัวสุนัขจิ้งจอกยังคงวงเวียนอยู่กับสิงโต แต่การปรากฏตัวของกองทัพน้ำวัวได้ทำลาย สถานการณ์ที่ตึงเครียดระหว่างนักล่าสองตัว เพราะวัวตัวผู้ที่นำพบว่าซากวัวแก่ที่ถูกสิงโตฆ่าและถูกแบ่งแยก ความเกลียดชังที่แกะสลักในยีนของครอบครัวถูกกระตุ้นขึ้นในทันที สิงโตต้องเผชิญกับความท้าทายที่ยากลำบากอีกครั้ง ที่สามารถฆ่าวัวแก่ได้ เพราะมันอ่อนแอเกินไป แต่ตอนนี้ต้องเผชิญหน้ากับวัวตัวผู้ที่แข็งแกร่ง จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ เผชิญกับความท้าทายจากวัวตัวผู้ สิงโตวัยรุ่นทั้งหมดเดินไปยังสนามรบพร้อมกัน แต่เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น พวกมันไม่มีความสามารถในการรับมือเลย ภายใต้การโจมตีหลายครั้งของวัวตัวผู้ สิงโตวัยรุ่นหลายตัวหนีไปอย่างตื่นตระหนก โชคดีที่ความวุ่นวายของการต่อสู้ดึงดูด สิงโตตัวผู้ที่กำลังลาดตระเวนอยู่ใกล้ สิงโตตัวผู้เข้ามาในพื้นที่ล่า จึงทำให้การกบฏของวัวสงบลง สุดท้าย สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลง เมื่อสิงโตตัวผู้มาถึงและยึดอาหาร ความหวังของสุนัขจิ้งจอกในการแย่งอาหารก็พังทลาย ได้สัมผัสถึงความดุร้ายและความกล้าหาญของสิงโตตัวผู้ ครอบครัวสุนัขจิ้งจอกไม่มีความกล้าที่จะต่อสู้กับความกล้าหาญในการต่อสู้ของสิงโตตัวผู้ การยอมแพ้อาจเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดของไฮยีน่า สิงโตวัยรุ่นเริ่มกลับมา แต่ตอนนี้พวกมันต้องเผชิญกับความขัดแย้งภายในครอบครัวอีกครั้ง เพราะสิงโตตัวผู้มีสิทธิ์ในการกินที่เหนือกว่าอย่างเด็ดขาด เคยชินกับการแบ่งปันอาหารกับสิงโตเพศเมีย สิงโตวัยรุ่นที่มีอาหารมื้อใหญ่ พวกเขายังไม่ปรับตัวให้เข้ากับจิตใจของสิงโตตัวผู้ มาถึงสถานที่กินอาหาร วันนี้จะเป็นวันที่สิงโตวัยรุ่นท้าทายสถานะของสิงโตตัวผู้ แน่นอน สิงโตตัวผู้สองตัวที่พวกเขาเผชิญหน้าไม่ใช่ราชสีห์ สิงโตเพศเมียผู้ใหญ่ก็ไม่เคยให้ความเคารพพวกเขาเหมือนที่เคยทำกับราชสีห์ นี่ทำให้สิงโตวัยรุ่นมีการวางแผนเพื่อก้าวหน้าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขณะที่สมาชิกครอบครัวบางคนได้ร่วมรับประทานอาหารกับสิงโตตัวผู้แล้ว สมาชิกครอบครัวทั้งหมดเริ่มวางความกังวลลง ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ความขัดแย้งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิงโตตัวผู้ทั้งสองตัวนี้ก็เช่นกัน ไม่มีความกล้าที่จะปกป้องสิทธิ์ของตนเอง แม้จนถึงตอนนี้พวกมันยังไม่ได้รับสิทธิ์ในการผสมพันธุ์กับสิงโตเพศเมียตัวใด จำนวนของสิงโตเพศผู้วัยรุ่นในความขัดแย้งมีความได้เปรียบ สิงโตเพศผู้ผู้ใหญ่สองตัวก็ถูกบังคับให้ประนีประนอม การปล่อยตัวในครั้งนี้ พวกมันจะต้องรับผลจากการที่สิงโตเพศผู้วัยรุ่นถูกขับไล่โดยราชสีห์ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราชสีห์ที่ออกไปลาดตระเวนจำนวนมากได้กลับมาแล้ว เพิ่งก้าวเข้าสู่ใจกลางของฝูงสิงโต มันเริ่มประกาศอำนาจของตน เสียงคำรามต่ำของราชสีห์ไม่เพียงแต่เป็นการข่มขวัญต่อสัตว์ทั้งหมด นี่ยังเป็นการเตือนสมาชิกครอบครัว เพราะอำนาจของราชสีห์นั้นสูงสุด มันไม่อนุญาตให้มีการกระทำใดๆ ที่จะสั่นคลอนสถานะของมันเกิดขึ้น เมื่อเสียงคำรามของราชสีห์ทะลุผ่านพุ่มไม้ ส่งต่อไปยังฝูงสิงโต สมาชิกครอบครัวทั้งหมดต่างก็เหมือนเป็นผู้ทรยศที่ทำผิด ก่อนที่ราชสีห์จะสงบอารมณ์ พวกเขาไม่กล้ายอมรับการลงโทษของราชสีห์แต่เลือกที่จะหนี เพราะซากวัวแก่ที่ถูกล่าถูกแย่งชิงไปจำนวนมาก เหลืออยู่ไม่มากแล้ว ผลลัพธ์เช่นนี้เป็นความจริงที่ราชสีห์ไม่สามารถยอมรับได้ เมื่อราชสีห์มาถึงสถานที่ สิงโตเพศเมียไม่ได้จากไป ก่อนที่หัวหน้าสิงโตเพศเมียจะกลับมา เขาทำหน้าที่เป็นหัวใจของทีมชั่วคราว และมีเพียงหัวใจของทีมเท่านั้นที่มีสิทธิ์ในการแบ่งปันมื้อใหญ่กับราชสีห์แน่นอนสำหรับการมีอยู่ของสิงโตเพศเมีย ราชสีห์ไม่ได้โกรธ ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการยอมรับของเขาต่อสิงโตเพศเมีย ที่ทำงานหนักในช่วงเวลานี้ แต่สิงโตวัยรุ่นที่หนีไปตลอดทาง สิงโตซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ไม่กล้าส่งเสียง พวกมันดูเหมือนจะรู้ในใจ การกระทำใดๆที่ทำให้ราชสีห์โกรธ จะถูกขับไล่ด้วยความรุนแรงทันที เมื่อหัวหน้าสิงโตเพศเมียปรากฏตัวขึ้นในพุ่มไม้โดยเจตนา สิ่งนี้ทำให้สมาชิกครอบครัวละมั่งสนใจทันที ละมั่งทุกตัวต่างจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของสิงโตเพศเมีย ดูเหมือนว่าต้องยืนยันตำแหน่งของนักล่า จึงจะสามารถรับประกันความปลอดภัยของตนเองได้ แน่นอน เป้าหมายของหัวหน้าสิงโตเพศเมียไม่ได้มีเพียงเพื่อการล่า ในฐานะที่เป็นนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในทุ่งหญ้าสะวันนา การมีอยู่มีเหตุผล มันคือผู้กำหนดกฎ สมาชิกครอบครัวละมั่งตระหนักถึงอันตราย และจะหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที เพราะสัตว์กินพืชทั้งหมดไม่สามารถ เอาชนะความกลัวต่อผู้ล่าได้อย่างแท้จริง ส่งผลให้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แม้ว่าจะไม่มีผู้ล่าอยู่ ครอบครัวยังคงไม่กล้าผ่อนคลายความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนานเกินไป นี่คือวิทยาศาสตร์นิเวศวิทยาแห่งความหวาดกลัวที่มีชื่อเสียงในโลกสัตว์ แหล่งน้ำที่กำลังจะเหือดแห้ง เป็นทรัพย์สินอันมีค่าร่วมกันของสัตว์ทุกชนิด แต่การมาถึงของช้าง จะทำให้ทุกอย่างจบลงในทันที เพราะฝูงช้างกำลังมองหาแหล่งน้ำ ไม่ใช่แค่เพื่อดื่มน้ำ ช้างมีความคล้ายคลึงกับหมูป่า พวกมันชอบอาบโคลนเป็นพิเศษ การกระทำที่ฟุ่มเฟือยและการเหยียบย่ำของฝูงช้าง นี่คือการสิ้นเปลืองทรัพยากรสาธารณะอย่างมาก เมื่อฝูงช้างเดินจากไป แหล่งน้ำที่เหลืออยู่ก็กลายเป็นโคลนเต็มพื้น ดังนั้นสัตว์หลายตัวจึงไม่ต้องการให้ฝูงช้างมาดื่มน้ำ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แม้แต่ฝูงสิงโตเองก็ไม่สามารถเป็นภัยคุกคามที่แน่นอนได้ เมื่อการดื่มน้ำไม่มีความเสี่ยง ฝูงช้างจึงแตกต่างจากสัตว์อื่นๆ ไม่มีความกลัวก็ไม่มีความเคารพต่อระบบนิเวศ ทุ่งหญ้าสะวันนากว้างใหญ่ ที่นี่รองรับสัตว์กินพืชหลายล้านตัว หากไม่มีการมีอยู่ของนักล่า แม้แต่ยอดอ่อนที่เพิ่งงอกใหม่ ก็จะถูกพวกมันกัดกินจนหมดสิ้น ครอบครัวละมั่ง ทุกสายพันธุ์มีศัตรูที่เป็นจุดอ่อนของตน ละมั่งมีความเร็วและคล่องตัว ชำนาญในการวิ่ง แต่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของพวกมัน คือเสือดาวที่ปรากฏตัวและหายไปอย่างรวดเร็ว ในระหว่างการหาอาหาร ละมั่งทั้งหมดจะรวมตัวกันเพื่อป้องกัน แต่ถึงอย่างนั้น พวกมันก็ไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยได้อย่างแน่นอน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากนักล่า ละมั่งได้ทำความร่วมมือกับครอบครัวบาบูน ครอบครัวบาบูนกล้าที่จะกลับมาทำกิจกรรมบนพื้นดินอย่างไม่เกรงกลัว เพราะพวกเขาได้ตั้งยามไว้ที่กิ่งไม้ต่างๆ การมียามอยู่ช่วยลดความเสี่ยงที่จะถูกโจมตีได้อย่างมาก แต่เหล่านักล่าก็มีกลยุทธ์ของตนเอง หมาป่าที่ชอบหาประโยชน์ หมาป่าจะสร้างความยุ่งเหยิงเพื่อการล่า ความยุ่งเหยิงจะทำให้ฝูงสัตว์รู้สึกไม่สบายใจ เสียงคำรามที่แหลมคมยังคงดังต่อเนื่อง มีนักล่าอยู่จริงหรือไม่ ทุกชนิดอยู่ในสถานะที่ไม่แน่นอน สิ่งนี้ทำให้เกิดนิเวศวิทยาแห่งความหวาดกลัว ที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆและเติบโตขึ้น การข่มขวัญที่ดีที่สุดคือการฆ่าของนักล่า ผู้เชี่ยวชาญในการโจมตีแบบซุ่ม ซุ่มอยู่ในพุ่มหญ้าสูงอย่างเงียบๆ เมื่อฝูงกวางมารวมตัวกันเพื่อดื่มน้ำ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการล่า แม้ว่าฝูงกวางจะระมัดระวังเป็นพิเศษ แต่โอกาสอยู่ในช่วงที่ละมั่งก้มหน้าลง ทันใดนั้น เสือดาวพุ่งเข้าไปในฝูงกวางโดยตรง การลงมือที่รวดเร็วทำให้กวางเพศเมียหนีไม่ทัน ถูกจับในทันที โดยเฉพาะการฆ่าที่เกิดขึ้นต่อหน้าสมาชิกครอบครัว สิ่งนี้ทำให้เหยื่อกลับมา เสริมสร้างความกลัวที่เคยจางหายไป แน่นอน เราเน้นย้ำอย่างตั้งใจ บทบาทของนักล่าในระบบนิเวศ นี่ไม่ใช่การทำให้การฆ่าดูดีขึ้น การเจริญเติบโตเกินขนาดของสัตว์กินพืช สิ่งที่ส่งผลโดยตรงคือพื้นฐานของระบบนิเวศ การย้ายถิ่นใหญ่ในแอฟริกาตะวันออกที่มีขนาดใหญ่ นี่คือหลักฐานที่มีน้ำหนักที่สุด ทุกครั้งที่ถึงเดือนมิถุนายน เมื่อถึงช่วงเวลาที่สัตว์กินพืชมีการให้นม การเติบโตของฝูงสัตว์ได้เพิ่มขึ้นอย่างมาก เกินกว่าความสามารถในการรองรับของสิ่งแวดล้อม ต้องออกไปเท่านั้น การเดินทางไกล ไล่ตามหญ้าและแหล่งน้ำ เพื่อให้พื้นที่หญ้าสวรรณาที่ถูกใช้มาก ได้รับการฟื้นฟู แต่ในกระบวนการนี้ ที่อยู่อาศัยเดิมถูกทำให้สมบูรณ์ นักล่าต้องเผชิญกับความท้าทาย การจากไปของฝูงสัตว์หมายถึงการขาดแคลนอาหาร ระหว่างนักล่าที่แตกต่างกัน จะเกิดการแข่งขันที่รุนแรงเพราะอาหาร ดังนั้นเมื่อภัยพิบัติมาถึง ผลกระทบไม่เคยเป็นเพียงบุคคลเดียว ครอบครัวม้าลายเป็นแนวหน้าของการอพยพ เพราะม้าลายชอบหญ้าสูง ม้าลายคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารเป็นอันดับแรก นี่หมายความว่าครอบครัวม้าลายจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติต่างๆในเส้นทางการย้ายถิ่นในทันที ถัดไปจะเป็นละมั่ง ขนาดของครอบครัวละมั่งไม่มีข้อสงสัยว่าจะเป็นกำลังหลักในกองทัพการย้ายถิ่น ตามหลังครอบครัวม้าลาย พวกมันกินหญ้าชั้นกลางจนหมด การถูกบังคับให้จากไปก็เพื่อการอยู่รอดของกลุ่ม สุดท้ายจะมีฝูงกวางและวัวกระทิงหลายชนิดเข้าร่วม การย้ายถิ่นใหญ่ที่มีขนาดมหาศาล สัตว์จำนวนมากจะตายระหว่างทาง แต่ถ้าไม่ก้าวออกไปในก้าวที่ยากลำบากนี้ สมาชิกมากขึ้นจะตายจากการขาดแคลนอาหาร ผู้ที่สามารถมีชีวิตรอดได้คือรุ่นลูกหลานของผู้รอดชีวิต และการย้ายถิ่นเช่นนี้ยังนำโอกาสและความท้าทายมาสู่ผู้ล่า แต่โอกาสนั้นมีอยู่เพียงชั่วคราว ความท้าทายกลับต้องใช้เวลานานถึง 6 เดือน ผู้ล่าจำนวนมากจะลดจำนวนลง เนื่องจากการจากไปของฝูงสัตว์ การจากไปของทำให้จำนวนลดลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงพยายามอย่างยิ่งที่จะควบคุมการเติบโตของฝูงสัตว์เพื่อรักษาความเสถียรของระบบนิเวศ การฆ่าทุกครั้งมีความหมายที่ควรจะเป็น ที่มีอยู่แต่ไม่ถูกยอมรับ กลับไปยังทุ่งหญ้าสลับต้นไม้ สมาชิกกลุ่มเล็กๆของสัตว์กินพืชจำนวนมาก ไม่ได้เข้าร่วมการย้ายถิ่นอีกต่อไป ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่คือ ผู้ที่อ่อนแอและบาดเจ็บที่เลือกที่จะอยู่ เนื่องจากความกลัวจากนักล่า เพราะไม่เคยหยุดอยู่ในดินแดนเดียวกัน อย่างสบายใจเพื่อกินหญ้าให้หมด นิเวศวิทยาแห่งความหวาดกลัวเป็นผลกระทบที่ไม่ใช้ทรัพยากร มันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของสัตว์ สรีรวิทยาและการกระจายตัว หลายสายพันธุ์จากการรวมตัวกันจำนวนมากกลับชอบอยู่ตามลำพัง เพื่อที่จะสามารถซ่อนตัวได้ดีขึ้น มีเพียงความหลากหลายเท่านั้น มีเพียงความซับซ้อนเท่านั้น ระบบนิเวศทั้งหมดจึงจะสามารถรับประกันได้ ว่าจะอยู่ในสมดุลที่มีพลศาสตร์เสมอ หญ้าที่ไม่ได้ถูกกินจนหมดทำให้ฝูงสัตว์ที่เหลือมีอาหาร และฝูงสัตว์ที่ไม่ได้เข้าร่วมการย้ายถิ่น นี่คือความหวังของนักล่าที่จะผ่านพ้นฤดูแล้ง ดังนั้นไม่ว่าจะมีอาหารเพียงพอหรือไม่ นักล่าทุกตัวเมื่อเห็นเหยื่อ จะมีความปรารถนาในการฆ่าที่ไม่สามารถยับยั้งได้ นี่คือการสร้างความหวาดกลัวอย่างตั้งใจ อาจจะพวกเขาไม่เข้าใจว่าการทำให้สัตว์กินพืช การรักษาความกลัวมีความสำคัญต่อสภาพแวดล้อมในการอยู่รอด แต่ทุกครั้งที่มีการปรากฏตัว ทุกครั้งที่มีการข่มขู่ สัตว์กินพืชที่กระสับกระส่ายครั้งแล้วครั้งเล่า ถูกบังคับให้ละทิ้งการบริโภคหญ้ามากเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าหากต้องแก้ปัญหาด้วยการต่อสู้เท่านั้น ความขัดแย้งระหว่างสิงโตเพศเมียสองตัว ครอบครัวของสุนัขจิ้งจอกนั้นจะไม่เป็นฝ่ายที่ยอมแพ้ก่อน เพราะความได้เปรียบในจำนวนที่แน่นอนคือ ความมั่นใจที่พวกเขากล้าสู้กับสิงโต และสุนัขจิ้งจอกแต่ละตัวก็สนับสนุนกันทำให้ทีมทั้งหมดมีพลังมาก เมื่อเผชิญหน้ากับความก้าวร้าวของสุนัขจิ้งจอก ในฐานะหัวหน้าของฝูงสิงโตเพศเมีย พี่น้องหญิงก็ถูกบังคับให้เข้าสู่ท่าทีป้องกัน สาเหตุของความขัดแย้งไม่ชัดเจน แต่จะจบสงครามนี้ได้อย่างไร มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิดไว้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า อาจจะเป็นไปไม่ได้ที่จะยอมรับว่าในต่อหน้าหมาป่าแอฟริกันต้องยอมรับความพ่ายแพ้ สิงโตเพศเมียสองตัวรวบรวมความกล้าโจมตีอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์ไม่ดีนัก หมาป่าแอฟริกันไม่มีทีท่าว่าจะถอยเลย ในขณะนี้ ระหว่างนักล่าสองตัว ความขัดแย้งได้พบสาเหตุแล้ว ในขณะที่ต่อสู้กับสิงโตเพศเมีย หมาป่าแอฟริกันแย่งชิงซากเหยื่อที่อยู่บนพื้น นี่คือการต่อสู้เพื่ออาหาร โอกาสในการแย่งชิงอาหารไม่มากนัก สิงโตเพศเมียหันกลับไปมอง การไม่มีความช่วยเหลือจากฝูงสิงโตทำให้ พวกเขามีความคิดที่จะถอยกลับ แต่การถอยกลับหมายถึงการยอมรับความพ่ายแพ้ ยอมรับความพ่ายแพ้ต่อหน้าหมาป่าแอฟริกัน กลัวว่าหมาป่าแอฟริกันกลุ่มนี้จะไม่ปล่อยให้พวกเขาออกไปง่ายๆ แน่นอน วัตถุประสงค์ของสุนัขจิ้งจอกไม่ใช่เพียงแค่เพื่ออาหาร พี่น้องหญิงสิงโตเพศเมียพ่ายแพ้ในสนามรบทำให้สุนัขจิ้งจอกได้เปรียบมากขึ้น มองเห็นจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ การขาดแคลนอาหารทำให้กลุ่มสุนัขจิ้งจอกนี้ หันไปโจมตีสิงโตเพศเมียอีกครั้ง ไม่สามารถหลบหนีได้ เมื่อความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นหมายถึงความตาย กลยุทธ์การอยู่รอดที่ดื้อรั้นของสุนัขจิ้งจอก แม้แต่สิงโตเองก็ต้องควบคุมตัวเอง ใช้อำนาจของครอบครัวในการข่มขู่ คู่ต่อสู้เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด เพราะสุนัขจิ้งจอกมีความชำนาญในการโจมตี ไม่มีสิงโตตัวไหนสามารถต้านทานได้ พลังกัดที่น่ากลัวของครอบครัวสุนัขจิ้งจอก แต่ลำคอที่แข็งแรงของสุนัขจิ้งจอก สามารถทนต่อบาดแผลจากสัตว์ตระกูลแมวได้ ฮ่าฮ่าฮ่า โชคดีที่มีการช่วยเหลือจากพี่น้องหญิงสิงโต เธอไม่ทิ้งเพื่อนร่วมทีมเพื่อหนีคนเดียว สิงโตเพศเมียสองตัวตอบโต้ด้วยความแข็งแกร่งอีกครั้ง ท่าทีนี้ทำให้เหล่าหมาไฮยีน่าตอบสนอง ซึ่งทำให้หมาไฮยีน่าหันกลับไปที่เหยื่ออีกครั้ง โอกาสมาถึงได้ยาก ในขณะที่หมาไฮยีน่าไม่ทันระวัง สิงโตเพศเมียสองตัวรีบหลีกเลี่ยงการสัมผัส ฮ่าฮ่าฮ่า การแพ้ให้กับหมาไฮยีน่าไม่ใช่เรื่องน่าอาย พวกมันก็เป็นนักล่าที่ดีที่สุดในทุ่งหญ้าสะวันนา สิงโตมีข้อได้เปรียบในด้านขนาดและพลัง แต่ความอ่อนแอด้านพลังงานเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของพวกมัน ขณะที่หมาไฮยีน่ามีข้อได้เปรียบด้านจำนวน พลังกัดที่น่ากลัวและการป้องกันที่แข็งแกร่ง เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้สิงโตไม่สามารถชนะได้ในระยะสั้น แม้แต่ฝูงสิงโตที่ใหญ่ที่สุดก็ไม่สามารถกำจัดภัยคุกคามจากครอบครัวหมาไฮยีน่าได้อย่างสิ้นเชิง เพราะในอาณาเขตของฝูงสิงโตขนาดใหญ่ จะต้องมีการรวมตัวกันในขนาดของครอบครัวหมาไฮยีน่าที่น่าทึ่งเพื่อสร้างสมดุล และฝูงสิงโตสามารถจัดการกับไฮยีน่าได้เพียงผ่านความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยการต่อต้าน ที่มีความขัดแย้งในความอยู่ร่วมกัน